สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สาวขอนแก่นเลิกงานแล้ว เลิกงานแล้วแต่ว่าไอ้ ตัดเฮ็ดตาตีๆก่อน <laughs> อันเฮ็ดตาน้อยนะมันสิน้อยโพด ไอ้เลิกงานแล้วก็เลยว่า ช่วงนี้บ่มีเวรเนาะ แต่ว่าจะเป็นหยังคือบ่มีเวรว่าติก็เลยจะมาบอกพี่น้องบ่ทันได้บอกเลยว่าตัวตนของสาวขอนแก่นเป็นผู้ใดเนาะว่ามาจากไสคือได้ ไอ้เป็นชื่อว่าสาวขอนแก่นอิหยังซี้นะ สาวขอนแก่นนี่ก็ เฮ็ดงานในมหาลัยเราโรงพยาบาลศรีนครินทร์เนาะ ก็ เฮ็ดมาแต่ปีพู้นล่ะ30กว่าพู้นล่ะมาเรียนก็เลย ถือกระเป๋าใบเดียวกระเป๋าใบเดียวก็ หอพักเดือนละ800แต่กี้บ่ทันมีหนี้มีสินดอกเดี๋ยวนี้จักหยังแหน่ <laughs> พอดีเลิกงานแล้วก็เลยว่าสิไปจิฟฟารินพอดีขายจิฟฟารินเนาะเขาสั่งของเลยสิเอาของไปส่งเพิ่น ขายตรง ก็ อาชีพเสริมเฮ็ดอาชีพเดียวบ่ได้ดอกต้องเสริมไปนำประมาณนี้นะ พอดีซื้อบักบัวมาให้แม่ อันมันงาม มันงามเพิ่นขายมาละ10 บาทได้บักหลายพี่น้องได้บักหลาย มันเป็นยาเย็นว่าซั่นเพิ่นว่ามันเป็นยาเย็น กินบักบัวเนี่ยมันเป็นยาเย็นพอดีแม่เลาไอ้มาอยู่นำเลาก็นอนป่วยติดเตียงอยู่นี่ล่ะอยู่หอพักนำนี่ล่ะก็เลยต้องดูแลเลาลูกสาวเดียว ลูกสาวเดียวก็เลย จะต้องเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว ยามมื้อเช้ามาก็ต้องฉีดยาเบาหวานหาข้าวหาน้ำจัดยาให้ คือจั่งคลิปไอ้ที่เคยเว้าให้ฟังล่ะอันตั้งแต่เฮ็ดมา5-6คลิปน่ะพี่น้อง ก็เลย ฉีดยาให้เลาแล้วยามมื้อวันมาก็เข้ามาหาข้าวหาน้ำให้เลากิน ก็คอย เมี้ยน ให้เลานั่นล่ะยามเลากินข้าวกินน้ำเนาะมื้อนี้ เลิกมางานมาแล้วก็เลย ซื้ออั่นซุปบักมี่โอ๊ยซุปบักมี่พะนะซุปหน่อไม้ <laughs> ซุปหน่อไม้ ผักกฐิน ซุปหน่อไม้ อยากกินลาวๆแหมพี่น้อง สาวขอนแก่นกินลาวๆซิมก่อน กินกับบักแตง ซื้ออยู่แถวสามเหลี่ยมเรานี่ล่ะ แถวซอยกาญจนา เพิ่นก็ขายอาหารบ่แพงดอก ซื้อข้าวเหนียวเอา หุงข้าวเจ้าไว้อยู่ แต่ว่านึ่งข้าวเหนียวเองมื้อเช้านี่นึ่งก็บูด บูดเร็วเร็วมันร้อน เดี๋ยวนี้ มันร้อนเลยเฮ็ดให้ข้าวบูดเร็ว เป็นนำหม้อนึ่งเป็นนำ ข้าวแต่ต้นปีก็บ่รู้ เพราะว่าเฮ็ดไว้แต่กี้3-4 ปีแล้วล่ะ ตอนนั้นข้าวงามงามเฮ็ดกับน้องชายสองคนเนาะ เสาร์อาทิตย์นี้ก็ว่าสิลงไปหว่านข้าว อันให้เพิ่นไถนาไว้ให้เงินนั่นออกแหมพี่น้องเงินนั่น ธ.ก.ส.ออกเงินช่วยเหลือเนาะออกก็เลย ให้เพิ่นไถไว้ให้แล้วก็บ่นั่นดอกสองทุ่ง ทุ่งหนึ่ง7-8 ไร่อีกทุ่งหนึ่งก็10 กว่าไร่นี่ล่ะก็ว่าสิ ใส่ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า เฮ็ดใส่เหล้าไว้ ยามบ่มีเงินเอาไปขายข้าว กินข้าวก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ ก็กดติดตาม กด Subscribe ให้แหน่เด้อ ช่องสาวขอนแก่น เว้าคำกินคำ <laughs> พวกเจ้าได้กินดูบ่พี่น้อง ได้กินเรื่อยๆบ่ แซ่บๆเด้ มันหยุดน้ำ ติดดมมือ โอเค ขอบคุณหลายๆที่รับชมเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สาวขอนแก่นนะคะ สวัสดีค่ะ